กลุ่มผู้ผลิตสินค้าเบญจรงค์ตำบลดอนไก่ดี อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร แหล่งรวมภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งได้รับการยกระดับเป็นย่านการค้าจังหวัด พร้อมดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตหมู่บ้านเบญจรงค์อันเลื่องชื่อ เพื่อเป็นการกระตุ้นการค้า ควบคู่การท่องเที่ยว ภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนกลุ่มผู้ผลิตเบญจรงค์จึงรวมกลุ่มจัดงาน สืบสานสีสันสายเส้นเบญจรงค์ดอนไก่ดี เป็นครั้งที่ 2 ขึ้น ระหว่างวันที่ 1-3 เมษายนนี้ พร้อมคาดหวังเป็นปฏิทินการท่องเที่ยวประจำปี
เรายังไม่มั่นใจว่าในปีต่อไปยังจะมีการจัดงานอยู่หรือไม่ ซึ่งในส่วนนี้ทางททท.เองก็ได้คุยกับทางท่านพาณิชย์จังหวัดนะคะว่า ในตรงนี้เนี่ยถ้ามีการจัดงานก็อยากจะให้เป็นวันที่ที่ค่อนข้างจะตรงกับกันในปีต่อๆไป เพราะว่าเราจะได้สามารถที่จะลงในปฏิทินท่องเที่ยวได้
การจัดงานครั้งนี้เป็นการรวมกลุ่มในลักษณะเปิดตัวหมู่บ้าน ให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าเยี่ยมชมกลุ่มผู้ผลิตสินค้าเบญจรงค์อย่างเป็นกันเอง ชมทุกขั้นตอนของการผลิต ทั้งการลงลาย การลงสี ผู้ที่มาเที่ยวชมครบตามโปรแกรมของการท่องเที่ยว สืบสานสีสันสายเส้นเบญจรงค์ดอนไก่ดี จะได้รับของที่ระลึกทุกคน เพื่อนำกลับบ้านเป็นของฝาก
เพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่ได้ปิดถนน ปีนี้เข้ามาจัดภายในหมู่บ้าน ก็คือเป็นตัวโอก็คือเป็นวงกลมเลยค่ะ คือจัดงานให้เป็นวงกลม ให้เดินกันไปทั่ว มีสแตมป์ด้วย อย่างมีสแตมป์4ดวงใช่ไหมคะ คุณอยู่ตรงนี้แล้วสแตมป์หนึ่งคุณไปอีกมุมหนึ่งสแตมป์คนละสแตมป์4สแตมป์เนี่ยเดี๋ยวได้ของฝันที่ระลึกเล็กๆน้อยๆกลับไปจากกลุ่มหมู่บ้านเบญจรงค์
ว่าที่นี่เรามีสิ่งที่สำคัญก็คือเอกลักษณ์นะฮะเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่ถ่ายทอดผ่านงานหัตถกรรมของหมู่บ้านเบญจรงค์โดยเฉพาะเรื่องการเขียนสีลายเขียนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เป็นรองใครในประเทศไทยหรือในโลกนี้นะฮะ
ทางท่านนายอำเภอทางหมู่บ้านทางนายกอบต.แล้วก็คนในชุมชนเนี่ยพร้อมที่จะให้การต้อนรับท่านที่เข้ามาในชุมชนหมู่บ้านดอนไก่ดีนะครับเพื่อมาชมเบญจรงค์ที่มีชื่อเสียงอาจจะต้องใช้คำว่าชื่อเสียงระดับโลกเนื่องจากเราส่งออกไปด้วย
อยากจะขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงานสืบสานสีสันสายเส้นเบญจรงค์ดอนไก่ดีนะคะ และท่านจะพบว่าของดีๆ คู่กับประเทศไทยนะคะ คู่กับสมุทรสาครเป็นอย่างไรค่ะ
นักท่องเที่ยวหรือผู้สนใจที่อยากจะร่วมชมงานสืบสานสีสันสายเส้นเบญจรงค์ดอนไก่ดีครั้งที่ 2 ต้องไม่พลาดในการร่วมสัมผัสวิถีชีวิตกลุ่มผู้ประกอบการภูมิปัญญาท้องถิ่น เครื่องเบญจรงค์อันเลื่องชื่อ อย่าลืม 1-3 เมษายนนี้ งานสืบสานสีสันสายเส้นเบญจรงค์ดอนไก่ดีอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ กฤตภาสกล้วยนิดทีมงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาคร รายงาน